สวัสดีวันนี้วันอังคารนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเต็นท์ตัว WILD LAND นะรุ่นใหม่รุ่น PathFinder นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีรีโมทนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ กางเต็นท์นะครับทีนี้ต้องปลดล็อกตัว สายรัดตัวรอบเต็นท์ก่อนครับ ตอนนี้ไล่ปลดตัวล็อกจะรอบ รถเลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งกับตัว Fortuner Legender นะครับ นี่ก็ปลดตัวล็อกสายบันได ล็อกเลย สองฝั่งแล้วก็สอดเข้าไปใต้หลังคา นี่ปลดล็อกรอบรถหมดแล้วนะครับโอเคทีนี้ นี่เป็นตัวโลโก้เพจนะครับ WILD LAND เป็นรีโมททีนี้เราก็กดตัว เพื่อให้ขั้นตอนการง่ายในการตัวบันไดนะครับไม่ต้องเอื้อมเยอะ ก็กดยกตัว กระดองด้านหลังนะครับ นี่ก็รอตัวรีโมทมันเริ่มทำงานแล้วครับ ตัวนี้ตัวมอเตอร์นะตัวนี้ตัวขา พอ ตัวเต็นท์กลางขึ้นไปสุดมอเตอร์มันก็จะหยุดนะครับ รอจนเสียงมอเตอร์เงียบนะครับ ประมาณก็ระยะเวลาก็ประมาณ1 นาทีครับตัวมอเตอร์ <coughs> สะดวกสบายนะครับเต็นท์รุ่นนี้ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ติดตั้งกับตัว Fortuner Legender นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเปิดได้เสียงมอเตอร์เงียบแล้วนะครับ นี้ด้านหลังนะครับ เปิดมุ้งได้ครับ นี่ก็ติด awning ด้วยนะครับ นี่แบรนด์ของ maxX Equip นะครับ ดู ภายรอบทีนี้ยกเอาบันไดลงก่อนครับ วิธีการเอาบันไดลงดึงออกมา ครับล็อกแล้วบันไดล็อกแล้วทีนี้ขึ้นได้แล้วทีนี้ก็ขึ้นไปยกฝา ยกฝาด้านหน้าครับ ยกง่ายๆครับกลางก็ยืดสุดแล้วครับ ไม่มีอะไร ทีนี้รูดซิปดูภายใน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่อง เก็บแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ ที่ใช้งานตัวนี้จะเป็นตัว ช่องเสียบนะครับ เสียบ USB ก็ได้เหมือน power bank เลยครับตัวนี้ เหมือน power bank ที่ใช้พวก jump start รถ นี้กระเป๋าใส่รองเท้าทีนี้ก็ชุดสายไฟ <coughs> ทีนี้ขึ้นไปดูภายใน ภายในก็จะมี ผู้มีไฟ LED ให้ด้วยครับ ตัวนี้ก็ฟูกหนาทีเดียวเลยครับสบาย เน้นนอน2คนนะครับรุ่นนี้ช่องเปิดหน้าต่าง ไปดู ตัวนี้ก็รูดซิปเปิดหน้าต่าง ตัวนี้ก็เจอชั้นมุ้งนะครับตัวนี้นอนให้ลมอากาศโฟ หัวนอนก็ใช้รูดได้ มีช่องให้ 3-4 ด้านนะครับ สบายเลยรุ่นนี้ นอนคนเดียวก็จะค่อนข้างสบายสบายสองคนก็อาจจะดู แน่นๆหน่อยนะครับ เพดานก็เปิดได้อีก เปิดให้ลมโฟได้นะครับ
ซื้อรุ่น
โอเค คือการใช้งาน
วีโก้กันชนหน้ามันจะยาวกว่าตัว10
นี่ก็เอา power bank ออกนะครับเก็บไฟ ช่องนี้ก็มีช่อง ให้อากาศ โฟได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายเร่งเก็บผ้า มีอะไร ก็ภายในเต็นท์ ครับ ตรงนี้ สะดวกสบายเลยครับรุ่นนี้รุ่นรีโมท ทีนี้ มาดูวิธีการเก็บนะครับ ปิดฝาด้านหน้าก่อน วิธีการเก็บเต็นท์รุ่นนี้นะครับรุ่นมีรีโมท ผู้หญิงก็ใช้ได้สบายเลยครับรุ่นนี้ ปิดฝาลงมาก่อนครับ แล้วก็พับตัวบันได กดแง่งกดล็อกบันไดก่อนครับบันได แล้วก็ผลักบันได เข้าหากันแล้วก็ไปแนบไว้ ไม่ตกนะครับรุ่นนี้ ไม่ต้องกลัว มันไม่ตกมาแล้วครับ นี้เราก็กดตัว รีโมท ดาวปิดครับมอเตอร์ทำงานแล้ว ช่วงขณะกลางหรือ การขึ้นหรือเก็บก็สามารถกด stop หยุดได้ กดต่อ กดต่อครับ รีโมทเขาก็จะทำงานดึงตัว จะเรียกเป็นตัวรีโมทขาโช้คก็ได้ครับโช้ค มอเตอร์โช้คปั๊ม ก็จะพับเก็บของเขา auto เองนะครับ พอลงมาเสร็จแล้วก็มาจัดเก็บตรงนี้พวกมุมมันนะครับเก็บความเรียบร้อยแล้วก็ล็อกพวกสายล็อกต่างๆแล้วก็ล็อกตัวบันไดไว้ โอเคไม่ยากครับ เต็นท์ WILD LAND รุ่นใหม่นะครับรุ่นนี้รีโมทรุ่น PathFinder นะครับตัวนี้ใช้งานสะดวกสบาย ออกทริปกลาง เต็นท์สายแคมป์ครับสะดวกสบายมากเลยครับ วันนี้เราก็จบรีวิวการติดตั้งเท่านี้นะครับ จาก ร้าน LEK-PMYAUTOSHOP นะครับ สนใจสอบถามมาได้ครับ 081-6878879 เราเปิดบริการทุกวันนะครับ ทางทีมงานร้านครับติดตั้งเต็นท์มากกว่า 50 กว่าคันแล้วครับ ขอบคุณครับ